ต้องรีบกินก่อนสิ เออ เมื่อกี้พูดรู้เรื่องไหม ใหญ่มากขาหมู
Look. I thirty-five with the top down, quick to tell a hater they should get like me. Seem like everybody wanna be the boss, but it costs and these lames ain't shit like me. Drop a couple bands on the crypto fans, know my shit go. I ain't gotta tell them what it is. Tell them I'm a grown ass man, so you'll never fool me.
อยู่ งานกาชาด สวนลุมเป็นครั้งแรกที่มางานกาชาดกรุงเทพเพราะปกติ อยู่แต่งานกาชาดแถวบ้านนะจะมาลองงานกาชาดกรุงเทพกันบ้างว่าเป็นยังไง มันน่าจะมีร้านดังๆเยอะด้วย เราก็เลยเออถือโอกาสมาลองกินดู ถึงว่าจะลงคลิปนี้แล้วงานจะไม่มีแล้ว แต่ว่าอยากเก็บประสบการณ์ไว้เก็บความรู้สึกไว้นะ
โอวัลติน
อันแรกต้องลองโอวัลตินใช่ไหมเพราะเห็นหลายเพจเขาก็ไม่กินโอวัลตินไม่รู้ว่ามีอะไรดีแต่ว่าเขาบอกว่าแก้วน่ารักมากนะครับลองสักแก้วแล้วกันเหมือนเราต้องซื้อคูปองตรงนี้ก่อนนะนี่ได้มาแล้วต้องดึงแล้วเราก็ไปแลกเลยมีสามสีให้เลือกนี่ได้มาแล้วเราเอาสีแดงลายอะไรอะสีแดงลายซานตาคลอส
ทำไม คนเต็มเลย
เออคนโคตรเยอะเลย
เขาแบ่งโซนไว้ว่ามันจะมีโซนที่แบบ
เออ ตรงนู้นมันไอ้นี่หรือเปล่าตรงตรงนู้นมันคือแบบว่าเขาไว้เดินออกกำลังเปล่า
ชิมก่อนดิโอวัลตินเนี่ย
เออไม่ได้ชิมสักทีดูซิว่าจะอร่อยเหมือนเราชงหรือเปล่านี่
ในกระเป๋า บาททุกแบบเลยลูกค้า
ขิงไปดิ
ห้าเก้าเก้าทุกแบบนะครับสะพายข้างสายยาวเท่านั้น
อุ๊ย หวานมาก โอ้คือถ้าใครชอบกินหวานอ่ะมันก็อร่อยนะชอบตรงที่มันมันมีไอ้ผงภูเขาไฟเนี่ยคันชี่ที่เราซื้อที่เซเว่นอ่ะเออมันกระจายอยู่ในตัวน้ำด้วยนะเว้ยโอ้หวานชื่นใจมาก
ราคาพิเศษเลยนะครับที่เก้าได้ นะหรือว่าจะเป็น รถเช่นเดียวกันวันนี้ สี่ร้อยเท่านั้นนะครับแบบนี้ก็กางเกงลองได้การลูกค้า
ถือกันหลายคนมากเลยนะ สังเกตดูดิ
ลองเลยนะครับ ตัวผ้าต้องบอกว่า
ใช่เพราะว่าก่อนที่จะเข้ามามันมีอยู่ทุกทางเข้านั่นเองนะครับ
ใส่สบายมากๆนะครับราคาพิเศษทรงสวยนะเสื้อผ้า
เขาดักทุกทางเข้า
ใช่แล้วเพจ review ก็มา review กันแทบทุกทุกคนก็เหมือนโอวัลตินทั่วไปแต่ว่าดีตรงที่เราได้แก้วด้วยไงแก้วเหมือนแก้วเก็บความเย็นด้วยนะแล้วก็อร่อยอยู่
แบรนด์โกดังต้องบอกเลยนะครับว่าใส่แล้วสวยทุกคนครับบางท่านบอกว่ากางเกงเอ๊ะทรงแปลกๆรับรองว่าใส่แล้วสะโพกต้นขานะครับต้นขา ส่วนเกินอย่างแน่นอน
นี่โซนแถวนี้ก็จะเป็นแบบเสื้อผ้าของใช้เครื่องสำอางเตียงนอนนะครับก็เหมือนงานกาชาดทั่วไปเนาะแต่ว่าเราจะไปที่โซนของกินกันตรงนั้นลองเดินดูก่อนนะว่ามีอะไรน่าสนใจเปล่า
นู่นไง อยากกินโตเกียวอ่ะ
มีไหมโตเกียวแบบอร่อยอร่อย
โตเกียวเนยกรอบอย่างเงี้ย
เราจะแบบหยุดกับร้านที่เราสะดุดเท่านั้นอย่างเช่นติ่มซำอะไรเงี้ย
ก่อนมาก็สะดุดไปแล้วรอบหนึ่ง
เออสะดุดขนมจีบกุ้งไปแล้ว
ละแวกนี้ดูเป็นโซนที่แบบว่านั่งกินนะ มีโต๊ะมีอะไรให้
อืมแต่ดีเนาะที่เขามีโต๊ะให้ขนมจีบตลาดพลูเขาบอกว่าเป็นของดีตลาดพลูนะแต่เราก็ไม่รู้ว่าดีจริงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นต้องไปลองแล้วนี่ก็เป็นคนที่แพ้ขนมจีบซาลาเปามากนะครับก็ต้องกินขนมจีบก่อนนี่ตลาดพลูใส่กล่อง
ขนมจีบเอานี่ครับใส่กล่อง
เอาเอาทานเลยไหม
ทานเลยครับใส่แก้วดีกว่า
ใส่ใส่ถ้วยไปเลยค่ะ
อ๋อโอเคครับ
โอเคครับบะบะบะโอบะบะจ่า เดี๋ยวโอนจ่ายนะครับอ่าเราจะนั่งกินแบบคนญี่ปุ่นนะฮะเราจะไม่เดินกินนี่ไม่ใช่อะไรคิดถึงญี่ปุ่นก็เลยต้องพูดประมาณนี้เฮ้ยเอ้าไหนอ่ะเขาไม่ได้ผสมไอ้นี่มาให้เรานี่ทอดมันเราเสร็จได้ซื้ออีกถ้วยนึงแล้วแหละถ้ากินแค่นี้แล้วอร่อยก็จะไปซื้อทอดมันอีกแต่ถ้าไม่อร่อยจะกินแค่นี้เออต้องแบบนี้ไปเลย
บอกราคาก่อน
ของดี ทำไมต้องรีบบอกต้องรีบกินก่อนสิ
นี่หกสิบบาท
เออมันแก้วละหกสิบบาทนะครับแต่ว่าซื้อสองถ้วยก็จะเหลือแค่ร้อยเดียวอ่าชิมเลย เอาก็ไม่แย่นะ อร่อยกุ้ยช่ายเขากรอบกรอบนอกนุ่มในแต่ความกรอบดันมีความแข็งเข้ามาแทรกนิดนึง
อืม เฮ้ยแต่อันนี้ต้องกินไม่แข็งเลยนะ
เหรออันนี้เราให้สักเก้าคะแนนแต่น้ำจิ้มทำออกมาดูดีเนาะน้ำจิ้มแบบโอเคอะชอบที่มันกรอบนอกนุ่มในแล้วขนมจีบล่ะ
อืม
อืม เนี่ยขนมจีบได้อยู่ประมาณเจ็ดแปดอันขนมจีบก็พอได้อืมก็ไม่แย่แต่ก็ไม่ได้แบบเลิศเลอ
แต่ต้องชอบอันนี้
ใช่กุ้ยช่ายอร่อยถ้าจะแวะของดีตลาดพลูร้านบะจ่างขนมจีบทอดมันนี่แนะนำให้ซื้อกุ้ยช่ายอร่อย อืม เออเรามาหยุดที่หมูยอมีทั้งหมดกี่รสสามรสกะเพรากับพริกไทยดำก็ได้ครับเราจะต้องสแกนกันอีกแล้วหมูยอเจ้านี้ชื่อว่าอะไรหมูยอเห็ดหอมออกครัวคุณต่อยด้วย เป็นเสี่ยสองชิ้นแปดสิบ เล่นให้ร้อยหกสิบมาแล้วสีมันดูน่ากินอยู่นะเนี่ยแรกคิดว่าโอ้ยราดน้ำจิ้มซีฟู้ดสีเขียวๆจะไม่น่ากิน ดูไปดูมาเอ้ย ก็ดีอยู่นะถึงเวลาที่เราจะต้องมาลองซิมกันดูแล้วเริ่มจากรสทั่วไปก่อนเลยอันนี้เป็นรสพริกไทยดำ อืมอืม
อืม
อืม
หนึบหนึบเนาะ
มีความหนึบๆเด้งๆแล้วไม่ใช่เป็นกลิ่นพริกไทยดำอะไรที่แบบจ๋าขนาดนั้นกินสมัยเด็กๆที่พ่อแม่ซื้อมาฝากมันจะมีความพริกไทยดำจ๋าๆแต่อันเนี้ยพริกไทยดำกำลังดีเนาะแล้วก็เด้งหนึบเด้งหนึบและน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บต่อมาเป็นรสกะเพรา รสกะเพรามันงงๆเหมือนกลิ่นมันแย่งกันเด่นกับกับน้ำจิ้มซีฟู้ดมันก็เลยกลายเป็นไม่มีกลิ่นอะไรเลยแต่เรารู้สึกว่าหมูยอพริกไทยดำอ่ะกินแล้วอร่อยผสมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะ
ถ้ามากินเล่นน่าจะอร่อยมากเลยที่ไม่ใส่น้ำจิ้มอะ
หรอ
มันน่าจะเป็นเหมือนเหมือนแทะลูกชิ้นเล่นเลยนะ
เงี้ยสั่งแบบไม่ราดใช่ไหม <laughs> จะสั่งราดมาแล้ว
เออ ลองสั่งแบบลองสั่งแบบไม่ราดอะถ้ามาถ้าชอบเยอะค่อยจิ้มเยอะเอา
ถ้าเกิดใครไม่ชอบกินน้ำจิ้มก็สั่งแบบแยกดีกว่าแต่ว่าสำหรับตัวเราเองแล้วก็โอเคนะราดกินก็อร่อย
โทนนี้เอาไว้ถ่าย
ชนอีกแล้วเหรอ โป๊ะ แตงโมปั่นใช่
น้ำแตงโมเหรอ ไปดิ
ของโปรดตั้งโต๊ะ ได้มาแล้วน้ำแตงโมมีไม่อร่อยด้วยเหรอ เคยกินไม่อร่อยไหม อืม โคตรชื่นใจอ่ะ มันแบบ หวานหวานละมุนละมุน มันไม่ได้แตงโมจ๋าด้วยนะมันเป็นแบบฟินฟินอ่ะ
อ่อน soft มันไม่หนักมัน
ใช่น้ำแตงโมซอฟ
มันสดชื่น ใช่ใช่ใช่
สดชื่น
สามสิบบาทนะครับ
ถือว่าไม่แพงเนาะ
อืม
ก็เหมือนเราซื้อแตงโมถึงนึงอ่ะ
ถูกถึง <laughs> ถึงหนึ่ง
ถึงนึง ถึงนึงถึงนึง
<laughs> ไปทางนู้นมา
เขามีของดีห้าสิบเขตเพชรบูรณ์เข้าไปดูสักหน่อยว่ามีอะไร
เพชรบูรณ์
เออเพชรบูรณ์เฉยเลยว่ะอยากกลับบ้านมากใช่ไหมเนี่ยกรุงเทพกรุงเทพ ในนี้คนแน่นมากแน่นสุดๆของดีหูยขาหมูน่ากินเวอร์ ดูดิใหญ่มากขาหมู เอาไงดีเรากินอะไรกันดี อุ้ยบ้าบินบ้าบินน่ากินอ่ะโหเป็ดสุดยอดเป็ดอลังมากนี่นี่อะไรอ่ะ สนเปล่า
คุกกี้ทุเรียน
เออกินเปล่า
เอาอันเล็กไหมไหมอันนั้นไงอันนี้ขนมมาเลย
อันนี้ปั้นสิบ เห็ดทั้งคู่เลยเหรอครับ อืมอร่อย
อันนี้เป็นคุก
นี่คุกกี้ทุเรียน อืม
เอาอันนี้ก็ได้นะอะไร
เราอะไรไส้เห็ด
เอารสไหน
ลองชาเขียวไหมนี่ชาเขียว ชาเขียวก็อร่อย
อืมเอาแก้วลูกกันมั้งนี่มันอันสวยดีอ่ะอยากกินอ่ะเอาสิบลูก
เนาะ โอ้โหลูกชุบสีสันน่ากินมาก
แต่ได้ไส้น้อย
<laughs> แท่งยาวได้ไส้น้อยกลมๆได้ไส้เยอะกว่าโอ้โหเล่นเอาแต่แท่งยาวๆเลยไม่หลากหลายเลยนี่คุณลุงเขาบอกเคลือบสองชั้นมันเลยเลื่อมๆข้าวอะไรนะข้าวแตน
สี่ เจ็ด ที่ ที่นอนดูใน TikTok บ่อยๆมีวาซาบิสาหร่ายชีสต้มยำเค็มมัน
เอารสอะไรมีโอ้ยมีหลายรสเลย
หวานหวานมาก จำหน้าน้องไว้
จำหน้าน้องไว้เจ้านี้เจ้าเดียวที่
เพราะว่ามีเจ้าเดียว ที่ทำเป็น charcoal เอาอันนี้อันหนึ่งครับ
น่ากินเกินไปต้องลองแล้วล่ะกล่องละเท่าไหร่บ้างครับ
สามห้าสามกล่องร้อยค่ะ
กล่องเดียวก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวกินไม่หมด
พอเพราะว่า เยอะมาก
อุ้ยอันนี้น่ารักมากเล็กๆจิ๋วๆ
อันนี้อะไรเหรอครับ
มะพร้าวอ่อนใบเตย
เอาเอาเอาผสมกันกล่องหนึ่งครับ
ผสมได้เนาะเอาผสม นี่ก็คือซื้อเยอะมาก
แน่น
เต็มตอนแรกก็สงสัยนะคนอื่นเขามาแล้วทำไมเขาถือถุงเต็มตอนนี้เริ่มเริ่มจะเป็นแบบเขาละ
ยังเดินแค่ครึ่งหนึ่งเองมั้งเนี่ย
เออ
มันยังมีอีกฟากหนึ่งอยู่มั้ง
โอ้ยเจออีกแล้วเป็นไอติมข้าวก็คือแบบว่าปั่นรวมไปเลยเหรอครับ
เอาข้าวหุงแบบโบราณใช้น้ำข้าวเป็นตัวเชื่อมให้เหนียวแล้วใช้หญ้าหวานแทนความหวาน
โอ้ใช้หญ้าหวานด้วยอืมข้าวปลูกเอง
ปลูกเองหมดนอกจากอันนั้นน่ะสางหยด
นี่นำนาจ้ะเพราะว่าสังหยดมันเป็นข้าวเฉพาะถิ่น
กรุงเทพปลูกไม่ได้ เราเอาไหนดีอะ
โอ้ยมีหลายอย่างเลยอ่ะ
ห้าลูกแปดสิบบาทเรากินไม่หมดแน่เลย
อุ้ยกินไม่หมดจริงเหรอเออเอาข้าวพอ
เราเอาแค่ข้าวเนาะ
เอาสี่ลูกครับเอาข้าวอย่างละอันเลยครับข้าวสังหยดข้าวกอขอสี่
ข้าวสังหยดเป็นข้าวชนิดเดียวที่มีธาตุเหล็กจ้ะตัวนี้จะเป็นข้าวที่ดัชนีแป้งและน้ำตาลต่ำที่เหมาะกับผู้ป่วยเบาหวานหรือต้องการลดน้ำหนักจ้ะอันนี้ไรซ์เบอร์รี่ที่เราปลูกเอง
ไรเบอรี่แต่ละอันก็สีตามข้าวเหรอครับ
จ้ะสีตามข้าวเลยจ้ะ
สีตามข้าวเลย
เติมหัวกับไรซ์เบอร์รี่จะต่างกันหน่อยนึงแล้วก็จะต่างกันที่ความเหนียวอ่ะ
อืม
เป็นไรซ์เบอร์รี่จ้ะเป็นไรซ์เบอร์รี่ที่เอามาทำเนี่ยแหละ
อันนี้เป็นข้าว ข้าวอะไรครับอ๋อ ละอ๋อนั่นง่าเหรอครับ
อันนี้จะเป็นงาจ้ะอันนี้ข้าวแต่น้ำแตงโม
อืม
ที่เราซื้อมา
<laughs> ได้หลายอย่างเลย
ที่เหลือติ๊บก็ได้นะจ๊ะ
เอ้ย ไม่น่าเชื่อว่าของเด่นของดังมันจะมีแบบหลากหลายมากจริงๆเนาะเอาจริงไม่มาเดินงานนี้ก็คือไม่รู้ว่ามีอะไรแบบเนี้ยแบบไอติมข้าวเออข้าวแบบสี่สายพันธุ์น่ะพระเจ้า
เดี๋ยวต้องกินไอติมก่อนเพราะว่ามันจะละลาย
ใช่เราต้องรีบแล้วเพราะว่า
อ่ะเราถือกล้องให้
ถ้ามันละลายก็คือไม่อร่อยแล้วนะครับ อันไหนคืออะไรก่อนอันนี้คือไรเบอรี่ใช่หรือไม่จนเลยตึบ
อร่อย
อืมเขาบอกว่าไรเบอรี่จะเหนียวกว่าเอ้ยลืมหัวจะเหนียวกว่าไรเบอรี่
เขาใช้น้ำตาลอันนี้ด้วยนะ
ใช่ใช้น้ำตาลหญ้าหวานที่ทำให้ดีต่อสุขภาพอืม
เราป้าเขามีความรู้มากเลยเขาบอกว่าอันนี้มีธาตุเหล็กเยอะกว่าในข้าวอันนี้อันนี้ไขมันน้อยอะไรเนี่ย
อะไร เออเมื่อกี้พูดรู้เรื่องไหม พูดอะไรก็ไม่รู้อันนี้อันนั้นอันนั้น ถามว่าแต่ละรสต่างกันไหมก็นิดหน่อยนะแต่ส่วนใหญ่ก็รสชาติเป็นเหมือนไอติมกะทิทั่วไปแต่ถามว่าอร่อยไหมอร่อยมากเนาะนัวๆเขามีข้าวไรเบอรี่มาทำเป็นข้าวเหนียวให้เราด้วยนะ ดู ยอด
โหอร่อยอ่ะ
อืมอร่อยจริงนี่อันนี้เป็นปั้นสิบซื้อมาหลายถุงมากอันนี้จะไปฝากที่บ้านนะไปฝากเด็กเสิร์ฟถ้าเอาที่เราชอบนะชิมสองรสรสเห็ดก็อร่อยรสชาไทยก็อร่อยเออชาเขียว เดี๋ยวเราซื้อชาเขียวไว้กินกันเองบางทีแยกไม่ออกนะคองแคงกับปั้นสิบเนี่ยไม่รู้อันเดียวกันหรือเปล่าเป็นเกียวเกียว
เออ ไม่คอแข็งเป็นเกียว
แต่อันเนี้ยก็คือปั้นสิบกะหรี่ปั๊บเล็กเหรอ
เออเหมือนกะหรี่ปั๊บ แล้วตอนแรกตอนนึกว่ากะหรี่ปั๊บแต่มันชื่อขนมปั้นสิบ
ใช่อันนี้ก็ไม่ต้องชิมให้ดูหรอกเพราะเราชิมให้ดูไปแล้วเมื่อกี้อยากกินส่วนตัวเนี้ยอะไรวะลืมชื่อ
มันคือ
มันก็คือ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 ตรงป่าวะเนี่ย
<laughs>
มันก็คือคือคือบ้าบินเอออยู่ดีก็ลืมชื่อนะ
มันคือบ้าบิน
อืม
ดูดิ
โอ้อร่อยอะ
มันแน่นหนึบมาก
บัง reaction หน้าแรกได้ยังไงมันหอมมันนัวมันกลิ่นดีมันหวาน
มันนุ่ม
ฮัลโหลครับ อันต่อไปเป็นนี่เลยกำลังถ่ายรูปอยู่ ลูกซุปชุบลูกซุปลูกซุป
มันสวยมันเต่งมันตึงมาก
ใช่มันเต่งตึงมากคุณลุงเขาบอกว่าเฮ้ยมันละลายยากมากนะเพราะว่าลุงเนี่ยทำการเคลือบสองรอบไม่ใช่เคลือบแค่รอบเดียวร้านอื่นอะเคลือบแค่รอบเดียวมีร้านนี้เท่านั้นที่เคลือบสองรอบมันเลยทำให้มีความเลื่อมอยู่ตลอดเวลาละลายยากอ่าชน อืมโอ้โหคนละเรื่องกับที่เคยกินที่หล่มสักเลย ถั่วข้างในหอมมากแล้วก็หวานมากหวานมากอยู่นะแล้วก็ไอตัวที่เขาเคลือบมาสมแล้วที่เขาเคลือบสองรอบเพราะว่ามันหยุ่มๆมากมันทำให้นุ่มนุ่มเด้งอ่ะ
อร่อยเนี่ยเป็นขนมไทยที่ถ้าสมมติว่ามีเพื่อนต่างชาติอะตั้งกระทำอวดเป็นสิ่งแรกเลย
หรอทำไมอ่ะ
มันน่ารักอะรู้สึกว่าชาวต่างชาติน่าจะชอบ
เดี๋ยวจะทำสวยเหมือนเขาป่ะ
สวยสวยตั้งปั้นเป็นรูปโดเรมอนเลยตอนสอบอะ
โอ้ย โอ้
โดเรมอน
ขึ้นรูปขึ้นรูปข้างๆไม่มี
ไม่มีหลักฐานให้ดูด้วย
โอ้โหอันนี้คือแบบว่ากล่าวอ้างขึ้นมาหรือเปล่าต้องไปติดตามช่องตั้งโต๊ะเพราะช่างตั้งโต๊ะจะทำอวด
ทำยากมากเลยนะ
ถ้าไม่สวยก็คือกด dislike เลยนะ
<laughs>
<laughs> อันนี้ขนมเบื้องจินดานะครับ มาลองชิม เป็นขนมเบื้องอันเล็กๆ อันเล็กแบบกินขอบแคบขอบแคบกินสามอันก็ไม่อิ่มอะครับ
เอาให้เขาดูก่อนว่ามันมีกี่รส
เรา โนมีหลายรสมาก มีทั้งหมดสามรสนะครับ มีสีเหลืองอ่อนๆแบบนี้ น่าจะเป็นไส้หวานเนาะ สีส้มๆแบบนี้น่าจะเป็นไส้เค็มใบเตยมะพร้าว
มะพร้าวใบเตย ตอนแรกอ่ะนึกว่าเป็นกีวีอบแห้ง
โอ้กีวีเลยเหรอ อ่ะชิม โอ้ อร่อย หอมอร่อย
อันนี้แห้งมากเลยจะต้องกินอ่ะ
หอมอร่อยมาก ไอ้สีเขียวอร่อย อ่ะมาลองสีเหลืองบ้าง น่าสีเหลืองก็ดีนะ
เขาทำไว้นานแล้วอ่ะเสียดายอ่ะ
ถ้าทำใหม่อะอร่อยแน่นอน
ใช่
ถ้าไม่ทำทิ้งไว้อะเราจะให้สิบคะแนน แต่ทำทิ้งไว้ปุ๊บเรา drop มาเหลือแปดเลยอะ
กลิ่นมันดีเนาะ
ใช่เขาทำกลิ่นดีมาก รสชาติก็ดี ทุกอย่างดี เสียอย่างเดียว ทำทิ้งไว้เลยไม่ค่อยอร่อย เป็น ข้าวแตนแตงโม
ข้าวแตน
ข้าวแตนเทพขุนแผน หน้าน้องคนนี้นะครับ แตงโมอยู่รอบๆ ถุงนี่แบบแตงโมสะพรึงมาก
แต่ก่อนเคยเห็นไหมที่เขาจะราดน้อยๆอ่ะราดเหมือนห่วงอ่ะแต่โดนนี้ราด
ราดเยอะมาก เพราะว่าเป็นแบบหวานมาก
เหมือนเอาไปชุบแล้วก็หยิบขึ้นมาให้อ่ะเอาไปชิมดู
ชิมนะแบบหวานมากนะครับ อืม หอมหวาน เชื่อแล้วว่าหวานมาก เพราะหวานจริง แต่หอมมากเลยเนาะ
อืมไม่แข็งด้วย
หอมหวานฟิน แล้วมันมีความกรอบแบบ เขาเรียกไงอะ
ลวดเหรอ
กรอบแบบกาแต่ว่าก็ยังมีความหนึบอยู่นิดนึงอะ
กลายเป็นว่าพอน้ำตาลมันเยอะเกินเราชอบอันที่น้ำตาลน้อยมากกว่า
อ้าว เฮ้ย เรื่องมากจังวะ
น่าจะซื้อแบบปานกลางมาเนาะน่าจะพอดีอ่ะ
คือบางทีก็ต้องรู้ตัวไงว่าเริ่มแก่แล้วไง อะไรที่มันหวานมากอะในวัยเด็กมันก็ใช้กับวัยโตไม่ได้แล้ว
ใช่
ใช่ พอเราจะเริ่ม ยี่สิบห้า เริ่ม สามสิบ ก็จะกินหวานน้อยลงเรื่อยๆ ไม่รู้ว่าเป็นความรู้สึกส่วนตัวหรือว่าอะไรหรือเปล่า แต่ว่าจะกินหวานมากไม่ค่อยได้ แต่เด็กๆนี่ยิ่งหวานยิ่งชอบ
ใช่ตอนเด็กอาจจะแค้นมากที่มันใส่มาน้อยอันเนี้ย
อ่า
ดูแล้วว่าทำไมเขาใส่น้อย
อืม
เขาขายผู้ใหญ่เขาไม่ได้ขายเด็กน้อย
ใช่ จริงๆมีของกินที่เด็ดๆอีกเยอะมากเลยเนาะ ทั้งข้าวขาหมูอะไรที่เราถ่ายลงมาเต็มไปหมดเลย แล้วนี่ยังเดินไม่ถึงครึ่งงานเลยมั้งเนี่ย แต่ว่าคือเต็มท้องหมดแล้วอะ
ไม่ไหวแล้ว
เห็นใจคนแก่หน่อยเนาะ <laughs> กินแค่นี้ก็สุดยอดแล้ว ลองหาโอกาสมาเที่ยวแบบนี้ได้เนาะ บางทีงานท้องถิ่นอะไรเงี้ย มันก็มีอะไรที่โดดเด่นอยู่เหมือนกัน แบบหาเดินในห้างไม่ได้นะครับ ลองมาดูได้นะครับ พวกงานกาชาดงานอะไรตามจังหวัดต่างๆ ก็จะมีเอกลักษณ์ต่างกันเนาะ โดยเฉพาะกรุงเทพนี่ก็แบบโอ้โหได้ feel เกาหลีมากนะครับ
เออ
เออ มีคนนั่งตามสวนตามอะไรอย่างเงี้ยแบบ เป็นงานที่ดูน่ารักดีอ่ะ เออ เจอกันครับ บ๊ายบาย